การประมาณค่าที่เราจะพูดถึงมันแบ่งเป็นสองอัน ก็คือแบบจุดกับแบบช่วงนะครับครูบอกไปแล้วว่าแบบจุดคืออะไรครูได้ x bar มาเป็น สี่สิบ ครูก็บอกมิวเป็น สี่สิบ นะ มิวเป็น สี่สิบ เลย ได้ x bar มาอย่างนี้ นะ ได้ฐานนิยมเป็น สามสิบห้า ครูบอกมิวเป็นสามเป็น สี่สิบ คือ เราสามารถพูด ตัวเดียวอะว่าง่ายๆ เราบอกว่ามิวเท่ากับอะไรเลยเนี่ย ก็คือการประมาณค่าแบบจุดนะ การประมาณค่าแบบช่วงก็คือ ถ้าครูได้ x bar มาเป็นค่าเดียว แต่ครูบอกว่ามิวเนี่ยน่าจะอยู่ในช่วง สามสิบเก้าถึงสี่สิบ นะ ครูได้ x bar เป็น สี่สิบ หรือมิวน่าจะอยู่ระหว่าง สามสิบห้าถึงสี่สิบห้า ครูพูดได้ไกลมากเลย หรือว่ามิวจะอยู่ระหว่าง หนึ่งถึงร้อย ก็ยังได้นะ แต่คำถามก็อย่างที่ครูบอก มันก็จะเกิดขึ้นมาว่า เอ้ย แล้วช่วงไหนอะดีกว่ากัน นะ ช่วง สามสิบเก้าถึงสี่สิบ เออ ก็แคบดีนะ มันก็มีไม่กี่ค่าเนอะ ไม่ สามสิบเก้า ก็ สี่สิบ มีแค่สองตัว ใช่ปะ ก็ไม่ใช่ เพราะมันมีทศนิยม นะคะแต่ง่ายๆว่ามันแคบ มันแค่อยู่กันแค่หนึ่ง unit แต่ว่าถ้าครูบอกว่ามิวอยู่ระหว่าง สามสิบห้าถึงสี่สิบห้า โอ้โห กว้างมากนะ สิบ ห่างกัน สิบ หน่วย แต่ว่ามันยังมีทศนิยมอีกนะ เพราะฉะนั้นมันต้องมี indicator บางตัวที่มาบอกนะ เขาก็เลยใช้ indicator ตัวที่จะมาใช้ก็คือเปอร์เซ็นต์ความเชื่อมั่น ว่ามิวมันจะอยู่ในเนี้ย เราเชื่อมั่นได้กี่เปอร์เซ็นต์ ครูจะเชื่อมั่นได้กี่เปอร์เซ็นต์ว่ามิวอยู่ระหว่าง สามสิบเก้าถึงสี่สิบ ครูจะเชื่อมั่นได้กี่เปอร์เซ็นต์ว่ามิวจะอยู่ระหว่าง สามสิบห้าถึงสี่สิบห้า แน่นอนยิ่งกว้างก็ยิ่งถูก ถูกไหมผิดได้น้อย ถ้าเราบอกช่วงยิ่งกว้าง เปอร์เซ็นต์ถูกก็เยอะ ก็เหมือนคนพูดแบบ ให้มันงงๆอ่ะ มัวๆนะคะ ยังไงก็ถูกนะ แต่ได้อะไรไหม การตอบคำถามแบบนั้นไม่ได้อะไรไหม เราไม่ได้ information อะไรเลย นะ ไม่ตอบดีกว่า เพราะฉะนั้นการเราก็ต้องเลือกช่วงความเชื่อมั่นที่มันเหมาะสมกับที่เราจะเชื่อแล้วเอาไปใช้งาน นะคะ การที่กูบอกว่า สามสิบเก้าถึงสี่สิบ โอ้โห มันให้ ให้ ให้ข้อมูลครูเยอะมากเลยว่า โอเค ค่ามันไม่เกินนี้แหละ มันอยู่แค่สอง อยู่ระหว่าง สามสิบเก้าถึงสี่สิบ ไม่มากมาย โอเค เราพอจะประมาณนู่นนี่ได้ เอาไปใช้งานได้ ไปตอบคำถามเจ้านายได้นะ ได้อย่างชัดเจน แต่ ความเชื่อมั่นที่เราจะเชื่อได้ x bar มาเป็น สี่สิบ แล้วเราความเชื่อมั่นที่เราจะเชื่อว่ามันอยู่ระหว่าง สามสิบเก้ากับสี่สิบ มันไม่เยอะเท่ากับที่ครูจะบอกว่ามิวอยู่ระหว่าง สามสิบห้าถึงสี่สิบห้า ถูกไหม มันมีโอกาสผิดได้เยอะกว่า อ่า เพราะฉะนั้นช่วงที่แคบ มักจะมีความเชื่อมั่นที่น้อยกว่า แต่มันให้ Information เรามากกว่า นะเราต้องเหมือนกับเวลาพอเราไปใช้งานจริงๆเราต้องพยายามปรับสมดุลว่า อะไร อาจจะเชื่อมั่นสักเก้าสิบห้า เนาะ ไม่ถ้าเก้าสิบครูก็อาจจะได้ช่วงที่แคบมากเลยแต่ถ้าเก้าสิบห้าช่วงกว้างมาหน่อยแต่เก้าสิบเก้านี่มันกว้างมากเลยถ้าครูจะเชื่อได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครูก็บอกไม่มิวอยู่ระหว่างหนึ่งถึงร้อยไปเลย นะคะแนนสอบของพวกคุณ อ่ะศูนย์ด้วยนะเริ่มศูนย์ถึงร้อยเลยแล้วกัน นะอันนั้นก็เชื่อมั่นได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยถูกไหมคะแต่มันไม่บอกอะไรเลย นะเพราะฉะนั้น เราก็ต้องมา มีตัวนี้แหละระดับความเชื่อมั่นเนี่ยเป็น indicator นะครูให้นิยามไปแล้วสำหรับตัวประมาณค่าที่ไม่ลำเอียงนะคะ theta hat จะเป็นตัวประมาณค่าที่ไม่ลำเอียงของ theta ก็ต่อเมื่อค่าเฉลี่ยของ theta hat เท่ากับ theta นะแล้วเหตุผลที่ทำให้ s square ครูเลือก s square เนี่ย มีสูตรแบบนี้เนี่ยก็เพราะว่า เราคำนวณออกมาได้ว่าถ้าเราอยากจะให้ e ของ s square เท่ากับ sigma เราจะต้องให้ s square หารด้วย n ลบหนึ่ง นะคะ โอเคนะงั้นเขาตั้งกฎมาก่อนว่าเขาอยากได้ unbiased estimator นะเขาค่อยสร้าง s square ออกมาว่าสูตรมันควรจะเป็นอะไรนะซึ่งสูตรมันก็จะล้อใกล้ๆกับ sigma เห็นไหมคะก็คือ x ลบ xi ลบค่ากลางยกกำลังสองหารด้วย จำนวนข้อมูล นะแต่อันนี้เขาก็ใช้จำนวนข้อมูลลบหนึ่งนะคะอันนี้ไปดูเองนะครูไม่ครูไม่ลงรายละเอียดนะคะแต่ว่าการที่สรุปได้ว่าการที่ทำให้สูตรของ s square เป็นแบบนี้เป็น xi summation ของ xi ลบ x bar ยกกำลังสองหารด้วย n ลบหนึ่งแล้วจะทำให้ e ของ s square เท่ากับ sigma square ก็คือเรากำลังต้องการสร้าง นะคะค่าสถิติที่เป็น unbiased estimator แล้วก็มี variance น้อยๆนะ โอเคนะ คุณสมบัติเดียวไม่พอ การที่เป็น unbiased อย่างเดียวไม่พอเรายังต้องการความแปรปรวนที่น้อยที่สุดด้วยนะเพราะว่าตัวแปรเอ่อตัวแปรสุ่มหรือค่าสถิติที่มีความแปรปรวนน้อยที่สุดเราจะเรียกว่ามันไปเป็นตัวประมาณค่าที่มีประสิทธิภาพมากที่สุด นะครับงั้นเขาเริ่มต้นจากการที่มี x bar กับ tilde x tilde นะคะ median สองตัวนี้เป็นตัวประมาณค่าที่ไม่ลำเอียงของมิวทั้งคู่นะนั่นแปลว่า e ของ x bar เท่ากับมิวแล้วก็เท่ากับ e ของ x tilde นะครับแต่ปรากฏว่า e ของ x bar เนี่ย เอ่อ variance ของ x bar ครูได้ออกมาเป็น sigma square ส่วน n นะแต่ variance ของ x tilde ออกมาได้เป็น sigma square ส่วน n คูณกับ pi ส่วนสอง pi ส่วนสองมันไงยี่สิบสองส่วนเจ็ดหารสองถูกปะก็สิบเอ็ด ส่วนเจ็ด ก็ เกินหนึ่งถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นมันก็มากกว่า sigma square ส่วน n มากกว่า variance ของ x bar เราก็เลยเลือก x bar เป็นตัวประมาณค่าที่มีประสิทธิภาพที่สุด ในระดับของเราเราเราเอามาใช้งานเลย เพราะฉะนั้นครูจะไม่ได้ย้อนกลับไปถึงขนาดที่ว่าคุณต้องเช็คได้ว่าตัวไหนเป็นประสิทธิภาพมากกว่าตัวไหนนะเราใช้เรารู้เลยว่าเราจะประมาณมิวนะนักสถิติคิดมาให้ละว่าจะใช้ x bar เพราะเรารู้แค่เหตุผลก็พอ เพราะ x bar เป็นตัวประมาณค่าที่ไม่ลำเอียงและมี variance น้อยที่สุดนะนั่นคือการประมาณค่าแบบจุด ค่านี้มาดูนั่นคือคุณสมบัติของตัวประมาณค่าแบบจุด มาดูอันที่สองคือการประมาณค่าแบบช่วง การประมาณค่าแบบช่วงตัวนี้นะคะมันต้องอาศัยอะไรบางอย่างนะการประมาณค่าแบบช่วง ก็คือครูกำลังจะดูว่า เอ๊ะ ถ้าครูได้ x bar มาตัวหนึ่งครูควรจะเลือกอ่าด้วย indicator ช่วงความเชื่อมั่นมาแล้วนะคะ ระดับความเชื่อมั่นมาแล้วเนี่ย แล้วเราจะหาได้ยังไง หาช่วงนั้นขึ้นมาได้ยังไงนะคะสมมุติว่าครูกำลังต้องการหาช่วงเปิด A B นะคะช่วงความเชื่อมั่นสำหรับนะคะสำหรับพารามิเตอร์อ่ะสมมุติสำหรับมิวแล้วกันครูบอกแล้วว่าครูจะเริ่มที่มิวก่อนนะคะ indicator ตัวที่เราพูดถึงนะคะก็คือตัวอัลฟาตัวนี้แหละ เป็นตัวที่จะบอกกำหนดเปอร์เซ็นต์ความเชื่อมั่นนะคะโอเคนะอัลฟาอยู่ระหว่างศูนย์กับหนึ่งเออมันดูแล้วน่าจะเป็นค่า prob เนาะมากกว่าศูนย์น้อยกว่าหนึ่งมากน้อยกว่าหรือเท่ากับหนึ่งนะคะเราจะใช้ตัวเนี้ยเป็นตัวกำหนดความเชื่อมั่นนะถ้าอัลฟาอยู่ระหว่างศูนย์กับหนึ่งนะคะเอาหนึ่งลบอัลฟาคูณกับร้อยเราจะสามารถสร้างช่วงความเชื่อมั่น เอ บี ช่วงหนึ่งนะคะสำหรับพารามิเตอร์ได้นะเราก็ต้องมารู้ความหมายของมันก่อนว่าช่วงความเชื่อมั่นหนึ่งลบอัลฟาคูณกับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพารามิเตอร์เนี่ยคืออะไรครูจะยกตัวอย่างอ่ะในที่นี้เขาใช้เป็นเตตานะคะสมมุติว่าเขาต้องการประประมาณพารามิเตอร์เตตานะโดยจะหาช่วง เอ บี คู่นี้นะคะความหมายของมันก็คือตัวประมาณค่า theta hat ของเลือกตัวประมาณค่าให้ได้ก่อนนะต้องเลือกตัวประมาณค่าแบบจุดให้ได้ก่อนหาค่าสถิติที่จะใช้งานก่อนนะค่าสถิติที่จะใช้งานก็คือ theta hat นะ theta hat มีคุณสมบัติอะไรบ้างเราเรียนไปแล้วก็คือ e ของ theta hat ต้องเท่ากับ theta นะ variance ของ theta hat ต้องน้อยๆนะครับสองเราต้องรู้การแจกแจงความน่าจะเป็นของ theta hat แล้วก็มี indicator alpha เราถึงจะสร้างช่วงความเชื่อมั่นได้นะครับโอเคตัวนี้กำหนดตัวนี้รู้ละ ที่เหลือเราต้องรู้การแจกแจง ทำไมอ่ะ ทำไมเราต้องรู้การแจกแจง ก็เพราะว่า ความหมายของตัวช่วงความเชื่อมั่นนะคะ ว่าช่วงความเชื่อมั่น หนึ่งลบอัลฟาคูณกับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพารามิเตอร์เตต้าเนี่ยคือ A กับ B แปลว่าอะไร แปลว่า ครูจะเชื่อได้ว่า นะ ตรงนี้ A กับ B นะ ครูจะเชื่อได้ว่า ไอ้ตัวเตต้าตัวเนี้ย เตต้าของครูวิ่งไปวิ่งมาระหว่าง A กับ B ด้วย prop วิ่งไปวิ่งมาระหว่าง A กับ B ด้วย prop หนึ่งลบอัลฟา นะคะ เราใช้ความน่าความน่าจะเป็นเข้ามาบอกความเชื่อมั่น ถูกไหม ถ้า prop ตัวนี้เยอะก็แปลว่าเตต้ามันน่าจะวิ่งอยู่ระหว่าง A กับ B แน่ๆเลย นะคะ เช่น ถ้ากูให้อัลฟาเป็น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง หนึ่งลบอัลฟาคือ ศูนย์จุดเก้าเก้า ครูบอกว่าเตต้าจะวิ่งอยู่ระหว่าง prop ที่เตต้าจะวิ่งอยู่ระหว่าง A กับ B เท่ากับ ศูนย์จุดเก้าเก้า แปลว่าครูเชื่อมั่นว่าเตต้าวิ่งอยู่ระหว่าง A กับ B เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ถูกไหม เพราะฉะนั้นค่า prop ตัวนี้แหละเป็นตัวบอกระดับเปอร์เซ็นต์ความเชื่อมั่นว่าเตต้าหรือพารามิเตอร์ที่เราสนใจกำลังวิ่งไปวิ่งมาระหว่าง A กับ B ปัญหาของเราคือเราจะหา A กับ B ตรงนี้ได้ยังไง นะ ครูจะหา A กับ B ตรงนี้ได้ ครูต้องรู้ว่า เตต้ามันไปสัมพันธ์อะไรกับ ค่าสถิติที่ครูสามารถหา prop ได้ เมื่อกี้ครูพูดไปแล้วว่าอะไร ค่าสถิติคือตัวแปรสุ่ม ตัวแปรสุ่มเรารู้การแจกแจงได้ เรารู้ค่าเฉลี่ยได้ เรารู้ความแปรปรวนได้ ถูกไหมพอเรารู้การแจกแจงของมัน เราก็หาค่าเฉลี่ยได้ เราหาความแปรปรวนได้ และที่สำคัญ ถ้าเรารู้การแจกแจงของมัน เราก็จะหาค่า prop ได้เช่นกัน นะคะ งั้น ถึงแม้ว่าการหาการแจกแจงความน่าจะเป็นของ theta hat นะคะ มันไม่ใช่ประเด็นหลักสำหรับ การประมาณค่า แต่เราต้องรู้ ถ้าเราไม่รู้เราจะหาค่า prop ไม่ได้ นะคะ เราหาค่า prop ไม่ได้ เราก็หา เอ บี ไม่ได้ เราก็หา เอ บี คู่นี้ไม่ได้ นะ งั้น นี่คือคำถามที่หนึ่งของเรา สิ่งที่เราจะต้องรู้ก็คือการแจกแจงความน่าจะเป็นของตัวสถิติที่เราจะมาใช้ในการประมาณค่าแบบจุดของเตต้า นะคะ โอเคนะ ถ้าช่วงเปิด เอ บี เป็นช่วงความเชื่อมั่น หนึ่ง ลบ อัลฟาคูณกับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพารามิเตอร์ เตต้า หมายความว่าที่เมื่อกี้ครูพูดไป เราเชื่อมั่นได้ หนึ่ง ลบ อัลฟาคูณกับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าเตต้าจะวิ่งไปวิ่งมาอยู่ในช่วงนี้นะ หรืออีกความหมายหนึ่งก็คือความน่าจะเป็นที่พารามิเตอร์เตต้าอยู่ในช่วงนี้เท่ากับ หนึ่ง ลบ อัลฟา นะ ตีความออกมาเลยมันคือ prob ที่เตต้าอยู่ระหว่าง A กับ B เท่ากับ หนึ่ง ลบ อัลฟา เพราะฉะนั้นครูจะหา เอ บี ได้ หนึ่ง ครูต้องรู้การแจกแจงของตัวประมาณค่าแบบจุด theta hat แล้วครูก็ต้องรู้การแจกแจงมันด้วยนะครับ เราจะเรียก A กับ B ว่าช่วงความเชื่อมั่น confidence interval เรียก หนึ่ง ลบ อัลฟา ว่าสัมประสิทธิ์ความเชื่อมั่นนะ หรือเปอร์เซ็นต์ความเชื่อมั่น เรียก A กับ B ว่าลิมิตความเชื่อมั่นนะคะ นั่นคือส่วนแรกที่เราจะพูดถึงนะ ก็คือการหาการประมาณค่าแบบจุดกับการประมาณค่าแบบช่วง โดยใช้ค่าสถิติที่ได้จากตัวอย่างที่สุ่มออกมาจากกลุ่มประชากรนะ ส่วนที่สองก็คือการทดสอบสมมติฐาน การทดสอบสมมติฐานก็คือต้องรู้จักก่อนว่าสมมติฐานคืออะไร สมมติฐานก็คือข้อสมมุตินะคะหรือว่าข้อความที่เกี่ยวข้องกับประชากรชุดเดียวหรือมากกว่าก็ได้ จะเป็นจริงหรือไม่จริงก็ได้ เพราะมันสมมุติไง เราคาดเดา เราคิดว่ามันจะเป็น เราอยากให้มันจะอยากให้มันเป็น แต่เราควรจะต้องมีอะไร support นะ ข้อสมมุตินี้จะไม่สามารถพิสูจน์ว่าจริงหรือไม่จริงได้เลย ถ้าเราไม่รู้สภาพ เราไม่รู้ประชากรทั้งหมดนะ ซึ่งในที่นี้เราถือว่าเราไม่รู้ว่าประชากรทั้งหมดคืออะไร งั้นสิ่งที่เรามีคือตัวอย่าง แล้วก็มีค่าสถิติที่คำนวณจากตัวอย่าง แล้วก็หาการแจกแจงของตัวสถิตินั้นเพื่อจะไปหาค่าเฉลี่ยการประมาณค่า เรารู้แค่นั้นเองนะ แต่เราจะทำยังไงที่จะเอาตัวสถิตินั้นมาสรุปเกี่ยวกับสมมติฐานทางสถิติ ก็คือเอามาทดสอบนะคะ เอาค่าที่ได้ ค่าสถิติที่ได้จากการสุ่มตัวอย่าง เอามาดูซิว่า เอ๊ะ มันใกล้เคียงกับข้อสมมุติที่เราว่าไว้ไหม เช่น สมมุติว่าครูตั้งสมมุติฐานหลักเอาไว้ว่า เอ๊ะ มิวเนี่ย คะแนนเฉลี่ยของสอบ midterm Pop Stat เนี่ย น่าจะอยู่ที่ สี่สิบห้า นะ ครูคิดว่านะ คุณเกิดความแย้งในใจขึ้นมาทันที น้อยกว่าแน่ๆ จารย์ จารย์อย่า อย่า อย่าคิดเยอะ แต่ใครทำได้ โอ้ย หนูว่าได้มากกว่า สี่สิบห้า บางคนอาจจะบอกครูมาเลยว่า แต่หนูว่า สี่สิบ นะคะ อย่างนี้นะ ไอ้ตัว เอช หนึ่ง เนี่ยนะคะ เขาเรียกว่าสมมุติฐานทางเลือกนะคะหรือสมมุติฐานแย้ง มันอาจจะเป็นน้อยกว่ามากกว่าหรือเท่ากับตัวเลขอื่นเลยก็ได้ นะอันนี้ก็เราก็จะเอาค่าสถิติที่ครูคำนวณได้นะครูสุ่มตัวอย่างมาครูได้ x bar ครูก็จะเอา x bar เนี่ยมาดูซิสมมุติว่า x bar ที่ครูได้ออกมาสักสี่สิบสองอืม เอาไงดี จะเชื่อดีไหมนะ จะว่าน้อยกว่าสี่สิบห้ามันก็ ไม่ได้น้อยกว่าสี่สิบห้าจนเกินไปต่างไปสามคะแนนเองครูสุ่มใหม่ครูอาจจะได้ x bar สักสี่สิบเจ็ดก็ได้อะไรเงี้ยก็อาจจะมีการเถียงกันนะมันต้องมาผ่านขบวนการอะไรบางอย่าง นะโอเคนะ แต่แน่นอน คำตอบของเราสำหรับสมมติฐานที่ตั้งเอาไว้มันอาจจะถูกหรือผิดก็ได้เพราะตัวที่เราได้มามันเป็นแค่ตัวอย่าง ถูกไหมสิ่งที่เราได้มามันคำนวณแค่จากตัวอย่างมันมันอาจจะผิดหรือถูกก็ได้ ด้วยความน่าจะเป็นบางอย่างนะความผิดพลาดนั้นอาจจะมีเปอร์เซ็นต์ความผิดพลาดอยู่นิดหน่อย หรือมากก็แล้วแต่เดี๋ยวเราจะมาศึกษากัน นะงั้นนี่ก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งอีกมุมหนึ่งแล้วกัน ของการของ การวิเคราะห์ทางสถิติที่เราจะเอาค่าสถิติคำนวณจากตัวอย่างเนี่ยมาใช้งาน นะ ถ้าคุณอ่าน paper คุณอยู่ปีสามแล้วเนาะน่าจะได้อ่าน paper บ้างแล้วคุณก็จะเห็นว่ามันอาจจะมีการตั้งสมมติฐานทางแลบของพวกคุณแล้วก็ต้องมีการทดสอบทางสถิติ นี่แหละสิ่งเหล่านี้แหละที่จะไปตอบโจทย์มัน นะ มาดูตัวอย่างอย่างเช่นครูโยนเหรียญหนึ่งอันร้อย ร้อยครั้งนะคะเพื่อทดสอบว่าเหรียญเนี้ยเที่ยงตรงไหมเท่ากับ p เท่ากับหนึ่งส่วนสองหรือเปล่าโยนร้อยครั้งปรากฏว่าครูได้สี่สิบแปดโอ้มันใกล้เคียงห้าสิบมากเลยห้าสิบครูก็บอกหนึ่งส่วนสองทันที อันนี้ มันใกล้พอไหม นะคะ ครูก็ว่าผลลัพธ์เนี้ยมันก็ยังสนับสนุนว่ามันเท่ากับครึ่งหนึ่งนะ นะเพราะว่ามันไม่แตกต่างจากห้าสิบมากมายเลยนะแต่กลับกันถ้าสมมุติว่าครู โยนอีกร้อยครั้งครูได้ออกมาเป็นสามสิบห้าเอาละจิตใจหวั่นไหวละว่ามันจะเที่ยงตรงเหรอเหรียญนี้ ทำไมมันได้หัวแค่สามสิบห้าครั้งนะคะ เราก็เริ่มจะปฏิเสธละสมมุติฐานว่ามันจะเที่ยงตรงนะ ด้วยความน่าจะเป็นเท่าไหร่ก็ว่าไปนะ โอเคนะ งั้นสิ่งเหล่านี้เราก็ต้องมาดูว่า เอ้ยตัวที่เราจะเอาเกณฑ์อะไร นะคะที่เกี่ยวกับค่าสถิติที่ครู คำนวณได้จากตัวอย่างเนี่ยมันจะมา ตอบคำถามนี้ได้ยังไงนะคะ โอเคนะงั้นบอกแล้วนะครึ่งหลังหลักๆเราจะดูสองอันคือการประมาณค่านะประมาณค่า แบ่งเป็นแบบช่วงกับแบบจุด พารามิเตอร์ อ่ะ นะคะ อันนี้คือบทที่ หก ในหนังสือเล่มเหลือง นะ แล้วก็ส่วนที่สอง อันนี้คือส่วนที่หนึ่งเนาะ ส่วนที่หนึ่ง ส่วนที่สองที่เราจะมาพูดกันในครึ่งหลังก็คือส่วนของ การทดสอบ สมมุติฐาน เกี่ยวกับ พารามิเตอร์ นะสมมติฐานเกี่ยวกับพารามิเตอร์ อันนี้เป็นบทที่เจ็ดในหนังสือ แต่ทั้งสองส่วนนี้จะผ่านไปไม่ได้เลย ถ้าครูไม่ได้ศึกษาอันแรกก่อน ก็คือเรื่องของการแจกแจง ตัวสถิติ ที่ ใช้เป็น ตัว ประมาณค่าแบบจุด โอเคนะ งั้นคุณก็จะเริ่มต้นจากอันนี้แหละ นะ การแจกแจงความน่าจะเป็นของตัวสถิติ นะ คุณจะเริ่มต้นจากค่าเฉลี่ย x bar ซึ่งเราเรียนไปแล้ว ใช่ไหมสอบไปแล้วด้วย ว่า x bar ของเราโดย central limit theorem มันเป็นไงนะ มันมีการแจกแจง ถ้า n ใหญ่ ๆ นะ n เข้าสู่ infinite กูจะได้ว่าตัวนี้ประมาณได้ด้วย normal ซึ่งมี mean เป็น mu เหมือนกัน แล้วก็ sigma เป็น sigma square ส่วน n โดยที่เริ่มต้นจาก xi ของเรานะ มีการแจกแจงที่เป็นมี mu กับ sigma square ไม่ใช่ไม่ต้อง normal ด้วย xi เป็นใด ๆ นะคะ แล้วจะได้นี้ นะอันนี้โดย central limit theorem นะ การที่ครูเขียนว่า x bar มีการแจกแจงแบบ normal ซึ่งมี mean เป็น mu แล้วก็มี variance เป็น sigma square ส่วน n เนี่ย ก็เหมือนกับการที่ครูบอกว่า เอ่อ z นะคะ มีการแจกแจง เอ่อ เรียกว่าอะไรดี ก็ถูกแล้วแหละ ก็เราก็จะแปลง x bar เป็น z ถูกไหมก็จะเป็น x bar ลบ mu หารด้วย sigma ส่วน square root n เนาะอันนั้นคือสิ่งที่เราเรียนไปแล้ว นะคะ โอเคนะ เวลาครูจะพูดถึง mu ของ x bar ครูจะเขียนว่า mu ห้อย x bar ถ้าครูจะพูด mu ของ p hat ครูก็จะเป็น mu ห้อย p hat นะคะ แล้วก็ถ้าครูจะพูดถึง ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะครูก็จะเรียก sigma ของ x bar อย่างเงี้ย sigma ของ p hat นะคะใช้ตัวห้อยเป็นตัวบอกว่าเรากำลังสนใจตัวสถิติตัวไหน หรือตัวแปรสุ่มตัวไหน นะ ค่าเฉลี่ยเลขคณิตครูให้สูตรมาอยู่แล้ว ซึ่งจริงๆแล้วเรารู้แต่ไหนแต่ไรนะ มันคือ summation xi หารด้วย n นะ x bar มีการแจกแจงแบบไหน ค่าเฉลี่ยเท่าไหร่ ความแปรปรวนอะไรนะ ก็การแจกแจงเรารู้แล้วว่าเป็น ซี แอล ที โดย Central Limit Theorem ค่าเฉลี่ย mu ของ x bar มันเท่ากับ mu ของประชากร sigma square ของ x bar มันคือ sigma square ของประชากรหารด้วย n นะ อันนี้เรารู้หมดแล้วนะครับ ก็มีอีกตัวหนึ่งที่เดี๋ยวเราจะใช้งานเยอะๆเลยก็คือ s square ซึ่งมีสูตรนี้ ถ้าคุณจำไม่ผิดสูตรนี้ไม่มีให้ตอนสอบ final อาจจะเป็นสูตรเดียวที่คุณต้องจำนะคะแต่ว่าก็อาจจะไม่ได้ใช้นะครูอาจจะให้ค่า s square มาตลอดเลยก็ได้ แต่ก็จำไว้เถอะ สามารถเขียนได้สองแบบนะโอเคนะ อืม ก็เขาในตัวอย่างเนี้ย ในหน้าเนี้ยก็แค่พูดถึงแนวโน้มการแจกแจงตัวแปรสุ่ม x bar ว่ามันเป็น normal เพราะว่าเขาทำการสุ่มประชากรที่มีค่าเฉลี่ยเป็น สิบ เนาะ ตอนแรกก็สุ่มมาน้อยๆก่อน n น้อยๆ n เท่ากับ สิบห้า เสร็จแล้วหา เราทำเท่าไหร่ n เท่าสุ่ม สิบห้า เอามาคำนวณ x bar นะ แต่ทำการทดลองทั้งหมด หนึ่งพัน ชุด เราก็ต้องได้ x bar นะคะ ออกมา หนึ่งพัน ตัว โดยที่ x bar มันคือ summation หนึ่งถึงสิบห้า ของ xi ได้ xi สิบห้า ตัว ถูกไหม x หนึ่ง ของครูก็จะเท่ากับตัวนี้นะ คำนวณออกมา พอคำนวณออกมา แต่ว่าทำทั้งหมดพันชุด ก็แยก distribution ออกมาได้ ปรากฏว่าครูก็ได้เหมือนโค้งระฆังคว่ำเลยนะ อันนี้คือทำ simulation ออกมา อ่ะ ไหนลองสุ่มใหญ่ขึ้นสิ สุ่มใหญ่ขึ้นเป็นสักห้าสิบ เป็นไง พอเป็น ห้าสิบ ตอนนี้ x bar ของครูสูตรเป็นไง x bar กลายเป็น sum ตั้งแต่หนึ่งถึงห้าสิบ ของ xi หารด้วย ห้าสิบ นั่นแน่ ดีขึ้นเนาะ มันดูแล้วก็เป็นระฆังคว่ำอยู่ แต่ว่ามันโด่งขึ้น มันโด่งขึ้นแปลว่าอะไร แปลว่า variance มันน้อยลง n ยิ่งเยอะ variance ยิ่งน้อย เพราะอะไร เพราะ variance ของ x bar มันคือ sigma square ส่วน n n ยิ่งเยอะ สุ่มออกมายิ่งเยอะ ห้าสิบ ก็ยิ่งเยอะ อ่ะ คราวนี้ไปถึงร้อยเลย จะเห็นว่ากราฟเป็นระฆังคว่ำแบบ ค่าเกาะอยู่ตรงกลางเยอะ ก็คือ variance น้อยนะคะ ก็จากตรงนี้พวกนี้ครูพิสูจน์ไปหมดแล้ว ทำให้เราเห็นเลยว่าค่าเฉลี่ยของค่าเฉลี่ยเลขคณิต มิวของ x bar ก็คือมิว แล้วก็ความแปรปรวนก็เป็น เอ่อ sigma square ส่วน n นะคะ โอเคนะ อันนี้เราก็จะเริ่มดูการแจกแจงของตัว x bar ก่อน